สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับผมวันที่ 10 พฤศจิกายน 68 ครับเอาคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวรวมเซียนชุดที่ 1 ครับพี่น้องเนาะชุดที่ 2ก็จิ ที่เก็บตกครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นบ่ทันได้มาแล้วก็ เลขสายด่วนของ พออุดรนำครับพี่น้องประมาณ6 โมงกว่าๆครับ เอาคลิปนี้ไปรับชมรับฟังนำกันครับตำลาวรวมเซียนชุดที่ 1 ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาวรวมเซียนชุดที่ 1 กันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผม พี่ลุงตะวันครับผม1เดียว33ครับผมว่าหัน ครับ
<laughs> ว่ามันหายากเนาะเฒ่า
แม่น ครับ เอาเด่นบนล่างเหมือนเดิมครับผม2 4 6 8เน้น2กับ8นี่38 32 48 42ตัวเน้นครับ08 12 58 22ตัวรองตัวกัน88 82 43เม็ดเดียว832ครับผม พี่ลุงตะวัน เอา ตามกันต่อครับพี่น้องนี่น้องแพรรี่ อาจารย์เอครับผมเข้าเลขติด3ครับผมเข้าเลขติด3เด่น7กับ8งวดนี้ครับเลขติดมี3 4 5 6 8 6 4 6 5 3 8 3 4 3 5 7 8 7 4 7 3และเบิ้ล3 3ตัวเน้นเพิ่น6 8 6 4 3 8 3 4ครับผม อาจารย์เอปันโชคครับ อาจารย์จิตวีรศักดิ์ว่าหันเขา ลักลอยหรือว่าลักหน่วย3ครับ
เอาเฒ่า FC ว่าเศร้าตาม อาจารย์จิตวิทยาศักดิ์แล้วบ่ข้อยก็งง
แม่นก็ลงทุกงวดนะครับผม มีงวดเดียวที่บ่ได้ลงคือโทรศัพท์เพิ่นมีปัญหาตอนนั้น
มีงวดเดียวค่ะท่านผู้ชมลงพอเพิ่นทุกงวด
ง วดว่าหันพี่น้องที่ก็ถามหาก็ลงคือกัน
โอ้
เพิ่นเข้า
เพิ่นถามหางวดนี้ล่ะนี่
3ครับ หน่วยบนงวดนี้4กับ5เน้น5 2ตัวบน05 65 95 04และ94เม็ดเดียว05 3ตัวมี305 405หลักหน่วยตัวเก่าแล้วครับผม3กับ4เน้น3คือเก่า6 3 6 4 8 3 8 4เน้น63และ83ครับผม ตำราพ่อชนินชุดเต็มเข่า20ครับผม งวดนี้เด่น2 3 4ครับ ประกบ9 0 3 3 9 3 0 3 3 4 9 4 0 4 3ครับผม เนี่ยครับพี่น้อง ครับ
ดิกดิก
เป็นอีหยังเนาะลูกเด็กนี่เนาะ
เป็นหยังเนาะ บอกก็บอกมาแล้ว ดื้อคัก
นี่ครับพ่อชนิน ตำราพ่ออุดรครับผม ว่าหันเพิ่น เข่า2ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยว6:30หรือว่า6 โมงครับพี่น้องเนาะ
อืม
พอเพิ่นจะส่งเลขสายด่วนมาให้ได้อครับผม
เข่าตัวใดเท่า
เข่า20
โอ
ครั้บ6:30เอางวดนี้เอาเลขคำนวณเพิ่นไปก่อนครับผม6กับ9เน้น 6 0 9 9 2 9 6 6 2ครับผม
อืม
กัน28และ27เน้น09และ62 3ตัวมี0 6 2 9 6 2ครับ
แสดงว่า6 โมงแลงนี่ ก็บ่แม่นว่า6 โมงแลงอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชมต้องมาตัดคลิปอีกเนาะ
แมน6:30พุ่นนะครับพี่น้อง
ค่ะ อันพอเพิ่นมีเลขมีที่มาตำลาว
ครับผม
เนาะ
ครับ
รอก่อนค่ะท่านผู้ชม
คนภูเขาครับพี่น้องเนาะว่าหันเขาเลขติด0กับ2งวดนี้เด่น1กับ2 2ตัวบนล่าง15 25 16 26เน้น15 26เอาเน้น15กับ16กัน35 36เลขติดครับพี่น้องเนาะ6 7 8ครับผม6 7 8ครับ
เสียงดังแน่เด้อค่ะท่านผู้ชม เด็กน้อยหยอกกัน
6 7 8ตำราพ่อจ่อยครับพี่น้องเนาะครับผม ตำราพ่อจ่อยเด่นบนล่าง0กับ3มังหันเขาเลยครับเลขดับเพิ่น7007เอาอยู่เด้อครับพี่น้อง0 มางวดนี้2
อืม
3 4เน้น3 2ตัวมี2 6 2 7 2 9 3 6 3 7 3 9 4 3 4 7 4 9ครับ เพิ่นจะเน้นที่29 39อะไรก็49กัน44และ55เลขดับ9009ครับ
เฒ่า สิมาอีกแต่ว่าอย่าลืมเด้อเฒ่า98
อาจจะเป็นเก้าก็ได้ครับผมเที่ยวนี้
อืม เนาะ
แม่น อาจารย์สมศักดิ์เข้าศูนย์ครับผม งวดนี้890 38 39 30ครับพี่น้องเนาะ ครับ เรียนกระทุ่มแบนว่าหันเพิ่นรุดครับพี่น้องเนาะครับวิ่งบนล่าง962ครับเมาเก่าสีมาบ่ครับผม
98 แล้วเถอะนั่นเห็นบ่
998 759ครับผม แล้วก็587 2ตัวมี96 95โอ้59ครับผม39 98 29 27เบิ้ล55และ99ครับ
อาจารย์มันจะตามจนออกคนที่เท่านี้
98
นี่
87
เนาะ
เห็น อาจารย์เอกครับผม เด่น4027ครับก็มี04 07 64 74 24 14ครับผมแนวทาง ตำลาวครับเอาครับพี่น้องครับผมตำลาวอาจารย์มะยมแดงครับว่าหัน เข้าเด่น2กับ3ครับผมเพื่อนให้30เลขออก20ครับ งวดนี้อาจารย์มะยมแดงให้2กับ6 5 2 7 2 8 2 6 4 6 3 6 2เน้น8 2 6 4และ6 2ครับผม3ตัวมี4 8 2 4 6 2 4ตัว6 4 8 2ครับ เซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะเซียนหนองคายตำลาวเซียนหนองคาย เด่นบนล่าง013เน้น1กับ3 2ตัวบนล่าง30 31 51 53 73ครับตัวกัน52ครับพี่น้องเนาะ ตัวเน้นของเพิ่นก็จะมี51 53และ73เซียนหนองคายเด้อครับผม ครับ ตำราวอาจารย์สุเมธครับพี่น้องเนาะ6กับ3เน้นไปที่6ครับผม ก็จะมี64 34 96 94ครับ เน้น64และ96ครับพี่น้องอาจารย์สุเมธครับ หยอกกันดีครับพี่น้อง อ้ายกับน้อง
บอกก็บ่ฟัง
แม่น
กันมาเฮ็ดงานนำก็แล่นมานำ
เอาครับพี่น้องครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับผมก็ติดไว้แนวทางตำลาวกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผมครับ ถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันตำลาว สองทุ่มครึ่ง 10 พฤศจิกายน 68สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตขาย ครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะแนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมที่ FC เพิ่นถามมาว่าน้ำเชี่ยใส่หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่สบู่จะเป็นแถวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชมหน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชี่ยใส่มา สิเข้า3 เดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก่ามาเสียนี่พาไปทั่วทีปทั่วแดนพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใส่ถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถูกเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะ ก็ใช้ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แพงค่ะหลักร้อยใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะใบเดียวค่ะต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
ค่ะเซรั่มหน้าค่ะ
ครับเซรั่มหน้าครับผมหลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่ FC ก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่ม แล้วก็มาเป็น นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะใช้ดีค่ะกันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับน้ำหอมพร้อม
ค่ะเป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับ
ออกไปทางลิ้นจี่นำจักหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอมหอมอ่อนๆหอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะถ้าแม่ FC เพิ่นถือเลขลาว ก็มาอุดหนุนน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะ
ครับ
ใส่ดีค่ะ ของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็2 มื้อ 3 มื้อจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยใส่แม่ FC กะพ่อ FC เพิ่นกะอุดหนุน ทุกมื้อค่ะ เอา
add ไลน์มาได้ครับผมครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์
ค่ะ
0984740683 ต้องขึ้นเป็นหน้าน้ำเชี่ยได้ครับผมใส่หมวกครับผมเป็นไล่น้ำเชี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ